ครับ
เฮ้ยผักชีนี่
ผักชีเหรอครับ
อันนี้คือผักชีออร์แกนิกของ
พ่อหวานเหยียบ
ผักชีของพี่ภูผาครับ
ภูผา
อุ้ยมีปลาแล้วเนี่ย
มัน
อ่ะ
เป็นคนเหยียบ
ภูผาเหยียบไง
ภูผา
ภูผาช่วยพ่อถือครับ
ใส่หม้อเดียวเอาแค่นี้พอ
เอาผักชีไปทำอะไรครับใส่กับพะโล้ วันนี้ที่บ้านเรามีทำพะโล้หม้อเบ้อเร่อเท่อเลย พี่ภูผาช่วยพ่อแม่ทำงานได้
ไป หอมคงไม่ต้องใส่
มีปัดมือด้วย ไหนเข้าไปดูตรงต้นป่ามันที่ต้นมันสูงแค่ไหนละพี่ภูผาไปยืนเทียบ โอ้โหสูงมากเลยสูงท่วมหัวพี่ภูผาละ มาเรามาเตรียมขึ้นรถกันครับพ่อหวานจะไปแล้วครับ เฮ้ยขึ้นทางนั้นไม่ได้ <laughs> อยู่ขึ้นทางปกติ
หนูดูวิว
ขึ้นครับ
รองเท้าเปื้อน
นี่ครับดูวิวรอบๆสวนนะครับ
ครับ
ของพี่ภูผาหมดเลยครับ
รองเท้าเปื้อน เล่นมาจากฟักทอง หลังไหนนะ
อะไรครับ
เป็นทองเลย โอ้ น้องบ้างน้องน้องดู
พูดกับน้องๆดังๆหน่อยเสียงมอเตอร์ไซค์พ่อหวานดังมันดังมาก ดูอะไรครับ โอ้ ขับรถลุยขี้โคลนมา นี่นะครับน้องๆพี่ภูผาจะพาเข้าชมสวนลำไยพี่ภูผาครับ
วันนี้ที่เดินให้ก็ไม่กระเด็นแต่
แวบ
จังติด อยู่
นี่จอดทำไมนะ ทำไมไม่จอดในร่มสักหน่อยนะ
พ่อหวานยิงอะไรเนี่ย พ่อหวานจะยิงอะไร
มีกล้องอยู่ ภูผาเห็นงูไหมลูก โอ้โห พี่เขามาอยู่ บนต้นลำไยเราเลย
พ่อหวาน พ่อหวานครับ พ่อหวาน
เห็นไหมลูก นั่นน่ะบนต้นไม้น่ะ เห็นยัง
ตัวอะไรอ่ะ
งูไง
พ่อหวาน พ่อหวาน
เขาจ้องหน้าเราอะเห็นไหมภูผา
ทำไมมันไม่เห็นกัดอ่ะ
เอาเขาก็รอดูว่าเราทำร้ายเขาหรือเปล่า
พ่อหวานห้ามทำร้ายเขาเลย
อ๋อเขามาช่วยดูแลต้นไม้หรือเปล่านะ
โอ้มาช่วยดูแลต้นไม้หรือ
อ๋อ
อย่ายุ่งกับคนนะ
เปล่า
ดูแลไปหากินนกกินหนูกินแมลงก็อยู่ไปวัฏจักรชีวิต เข้าใจเปล่า
เอาทำไมมันไม่หันหน้ามาฝั่งเนี้ย
เขามีลูกตาใหญ่ลูก ลูกตาเขากว้าง
เขาก็เลยหันหน้ามาไม่ได้หรอ
หันหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
แบบเนี้ย
อ๋อภูผาขับดีๆนะ เพราะหวานตาดีมากเลยเห็นงูเร็วมากเลย
เรา หนูก็ตาดีหนูเป็นเด็กตาดี
เป็นเด็กตาดี
มีงูเห่าอีกไหมเนี่ย
พี่ภูผาบอกน้องๆหน่อยอันนี้คือสวนอะไรลูก
สวนลำไย
ลำไย
มีต้นเล็กด้วยนะ
มีต้นเล็กๆด้วย อ๋อ โอ้ย โอ้โหพ่อหวานนี่ขับซิ่งมากเลย
ตัดแขนพ่อหวาน พ่อหวานหนูขับแซงพ่อหวานนะ
ครับ ใบเริ่มมีสี
อันนี้คือ สวนข้าวโพดภูผาเพิ่งเก็บข้าวโพดไปครับ แล้วก็ปลูกลงใหม่กำลังจะเกิดนะครับ พี่ภูผาบอกลาน้องๆหน่อยเร็ว
ตอนนี้เราก็ลาไปก่อน
ลาไปก่อนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ
แล้วเดี๋ยวพี่ภูผาจะพาทำคลิปใหม่นะครับอย่าลืมมาชมกันนะครับ บ๊ายบาย แหวก